สวัสดีครับ ผมณชนก รัตนทารสนะครับ เป็น CEO บริษัท G Enterprise นะครับ มีฉายานามว่า Pirate G นะครับ ร้านนี้ชื่อ Pirate Chambre วันนี้ก็จะขอแนะนำเมนูพิเศษนะครับ Pressed Duck เป็นอาหารฝรั่งเศส จานนี้เป็นอาหารพิเศษของอาหารฝรั่งเศส แล้วก็เป็นจานพิเศษของ Pirate Chambre ด้วย ความพิเศษของจานนี้นะครับ เราจะต้องนำเครื่องมาจากฝรั่งเศสนะครับ เพื่อมา press เป็ดออกมานะฮะ เราต้องหั่นแล่เป็ดให้เหลือแต่เนื้อ แล้วก็นำชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยมาเข้าเครื่องนี้เพื่อจะรีดน้ำเป็ดออกมา นั่นคือ ingredient สำคัญสำหรับสูตรนี้นะครับ เราก็จะมาแล่อกเป็ดออก ก็จะเอาไปทอดแล้วก็อบให้พอดีพอดีจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ เพราะว่าถ้าเป็ดสุกเกินแข็งปุ๊บเนี่ยก็จะต้องทิ้งแล้วเริ่มใหม่เลย การผัดซอสก็คือใช้น้ำเป็ดที่เราคั้นออกมานะครับ ก็จะมีไวน์แดงอามันยักทรัฟเฟิลนะครับ ครีมนิดหน่อย ตัวนี้เคี่ยวไปสักพักเดียวนะครับ ก็อาจจะผสมเกลือปรุงรสเกลือกับพริกไทยนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ เพราะซอสน้ำเป็ดจะค่อนข้างเป็นรสที่จัดจ้านแล้วหลังจากนั้นเราก็นำอกเป็ดที่สวยงามทอดได้ดีแล้ว วางจัดจานนะครับ หั่นให้สวยแล้วก็น้ำที่เป็นเกรวี่ที่ทำจากเป็ดนี่แหละครับราดขั้นตอนเหมือนง่ายมาก แต่ว่า ingredient สำคัญคือเป็ดอามันยักไวน์ที่ต้องการของดีๆครับผม Pirate Chamber นะครับ ห้องรับโจรสลัดอาจจะหายากเล็กน้อยนะครับ แต่ก็เข้ามาแล้วได้บรรยากาศของคุณ ถ้ามาทาง BTS ง่ายมากครับ ชั้น 3 มณียาเซ็นเตอร์สถานีชิดลมนะครับ ถ้ามารถก็ลานจอดรถข้างหน้าใหญ่โตมาก ข้างหน้าโรงแรมเรเนซองส์แล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้น 3 ครับ ก็อยากจะขอเชิญนะครับ เพราะว่าที่นี่ Pirate Chamber เนี่ย ผมต้องการจะ create fun dining นะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คุณนั่งกินอาหารฝรั่งเงียบๆเหงาๆเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราการเป็นผสมผสานอาหารนะครับ มีทาพาส มีพิซซ่า มีพาสต้า ซึ่ง ไม่ได้ แพงหรูหรานะครับ คุณภาพอาหารกับราคาเนี่ย เป็นที่ถูกต้องแน่นอนครับ แล้วก็คุณผสมผสานอาหารฝรั่ง แล้วก็มีอาหารไทยให้คุณเล่นด้วยนะครับ ผมอยากให้มานั่งสนุกสนุกดื่มเล็กๆน้อยๆ สนุกสนานทุกวันครับ